อ่ะสวัสดีนะครับท่านผู้ชมนะครับ วันนี้เราเดินทางกันมาที่ วัดช้างเผือกนะครับ หลวงพ่อทบนะครับ อยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ไหนๆมาทำบุญนะครับ ก็เอาบุญมาฝากท่านผู้ชมด้วย แล้วก็ มาเสี่ยงโชคด้วยนะครับ ผมเป็นคนชอบซื้อหวยแล้วก็ต้องหาหวยอยู่แล้วนะครับ ตากล้องเข้ามาใกล้ๆกันหน่อยนะครับเข้ามาใกล้ๆหน่อย เดี๋ยววันนี้ก็ทำตามบุญทำตามกำลังศรัทธานะครับทำบุญกับ ทางวัดไปนะครับ พอได้ค่าน้ำค่าไฟนะครับ ก็ จะพาท่านผู้ชมไปจับปิงปองนะครับ พาท่านผู้ชมไปจับปิงปองดู แล้วก็ได้ตัวไหนเราก็จะลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ อยู่ที่ วัดช้างเผือกนะครับ ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เดี๋ยวตามกันมานะครับ ตามผมมาเดี๋ยวไปจับปิงปองกัน เอาสาธุเจ้าแม่ตะเคียนทองนะครับ วันนี้ลูกหลานมาพึ่งพาบุญบารมีนะครับ ก็ถ้า จะได้โชคก็ขอให้ตัวเลขที่ลูกหลานจับได้นะครับ นำไปซื้อนำไปลุ้นนำไปเสี่ยงได้รางวัลที่หนึ่งนะครับก็ต้องรางวัลที่หนึ่งนะครับ ถึงจะได้ทุนคืนนะครับ แต่บางคนบอกว่ารางวัลสองตัวสามตัวก็ได้นะครับแต่ผมว่าเอาเอารางวัลที่หนึ่งดีกว่านะครับรางวัลที่หนึ่งดีกว่า เดี๋ยวคอยดูว่าจะได้ตัวไหนสาธุเจ้าแม่ครับโปรดภัยลูกหลานให้เด้อ อยู่ที่วัดช้างเผือกนะครับ วัดช้างเผือกงวดแรกนะครับ ผมเดินทางมา แต่ว่ามือผมเขาบ่ได้ไหม <laughs> มือผมมือผมมันใหญ่เข้าไม่ได้นะครับ ก็ เอา เทออกมาก็แล้วกัน ตัวแรกนะครับ ศูนย์ ศูนย์นะครับ ตัวแรกศูนย์ ศูนย์ ตัวต่อไปนะครับ เอาไม่ได้มองนะครับนี่ สอง ศูนย์สอง อะไรเนาะได้ตรงบ้านเลขที่ตัวเองทะเบียนรถตัวเองนี้แหละ เอา ศูนย์สองอะไรนะครับ อ่ะดูกัน ปึ๊บ ศูนย์สองสาม สองศูนย์สามสามศูนย์ สามนะครับสามเลขสามเอา จะแม่ให้เลข คือท่านผู้ชมผมว่าคงไม่ค่อยมีคนชอบเลขนี้หรอกศูนย์สองศูนย์สามนะครับสองสามเดี๋ยวเราไปหากันดูนะครับลอตเตอรี่นะครับ ศูนย์สองสามสาธุขอพึ่งพาบุญบารมีเจ้าแม่สิ่งศักดิ์สิทธิ์พระภูมิเจ้าที่วัดวาอารามสาธุให้ได้โชคได้ลาภกลับไป สาธุอ่ะเดี๋ยวเราไปหาลอตเตอรี่กัน ขออนุญาตถ่ายเลยนะครับพอดีทำ YouTube ด้วยหาเลขไปด้วยซื้อไปด้วย เมื่อกี้ไปจับปิงปองได้ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
ศูนย์สองสาม
สองสาม
ศูนย์สองสาม
มีสองสามศูนย์
สองสามศูนย์
สามสองศูนย์
ศูนย์สองสาม ศูนย์สองนี่มันก็ออกยากนะเลขศูนย์สองนี่เนาะ
มันจะมางวดนี้เนี่ย
ไม่แน่เลยเนาะแต่บ้านเลขที่ผมทะเบียนรถผมก็ สองศูนย์ศูนย์หนึ่ง
อืม
สองศูนย์ศูนย์บ้านเลขที่สองร้อยทะเบียนรถก็สองร้อย สองสาม สามสองสาม ศูนย์สองสอง ข้างหน้ามันเลยสามห้าแปด อ๋อสามห้าแปดเอาตรงทะเบียนรถตัวเองนี่เลยคันหนึ่ง
อืม
อ๋อ
เลขอะไรมันออกมาอยู่อยู่ตรงนี้
เพื่อ
อยากไปตรงไหน
อ๋อ มันหมุนมันหมุน
เออ
ศูนย์สองสามท่านผู้ชมผมได้ศูนย์สองสามนะครับอยู่ที่วัดช้างเผือกเอา เลขหาบเลขหามนี่เลยมั้งเก้าห้าแปดห้าสองสาม โอ้ห้าสองสามนี่ก็สวยอ่ะ เก้าห้าแปด เก้าห้าแปด สามห้าแปด สองสาม สามสองสาม เก้าห้าแปด เอาสองสามนี่แหละ
อันดึงได้เลยสองใบเนาะ
ครับ
สองสาม
สองสามขออนุญาตนะครับ เอา ไหนๆก็มาแล้วครับก็ไปเสี่ยงโชคก็แล้วกันนะครับสองสาม แต่ว่าเลขที่ผมได้มันศูนย์สองสามนะครับผมผมซื้อตรงนะครับถ้าท่าน ถ้าจะให้ถูกก็ให้ถูกตรงๆไปโหลดไม่ต้องไปให้กลับยากหรอกนะครับไม่ต้องให้ไปกลับยาก บุญวาสนาอาจจะไม่ถึง สิบสองล้านก็ได้เนาะอาจจะได้แค่หกล้าน อาจได้แค่หกล้าน งวดที่แล้วแม่ค้าถูกไหมนี่
ถูกรางวัลที่สามค่ะลูกสาวถูกรางวัลที่สาม
ฮะ ถูกถูกรางวัลที่สาม
ถูกรางวัลที่สาม
อู้ถูกรางวัลที่สามถูกที่แผงของตัวเองนี่เหรอ
จ้า
อ๋อขายเองถูกเองรางวัลที่สาม
มันสุดท้ายแล้วไม่มีคนเอา
ไม่มีคนเอา
ไอ้นี้ลูกสาวเอาไปให้เพื่อนเขาก็เลยแบ่งกันคนละครึ่งว่างั้น
อ๋อได้กี่ใบ
ก็เลย ได้ใบเดียวเนี่ยได้แปดหมื่น
โอ้
แบ่งคนละครึ่งก็ได้สี่หมื่นบาท
ได้สี่หมื่นอู้ก็ดีแล้วได้สี่หมื่น
อืม ก็เอาตัวกลับไปไม่
อืม
ได้โชคมาสองสาม ศูนย์สองสามนี่มัน สองสามศูนย์อยู่นี่ไง
สองสามศูนย์ศูนย์สองสามสามสองศูนย์
อ่า
เอามันสามตัวเนาะให้มันตรงตัวตรงกันเนาะ
มันกลับกัน
เอาเอาตัวกลับกันมาก็ได้เอาไหนๆก็มาแล้วไม่เคยเข้ามานะนี่
แล้วโอ้เดี๋ยว
เผื่อได้โชคกับแม่ค้าจะได้มาตามหาถูก
จ้าไม่ต้องตามอยู่นี่แหละ
อยู่นี่ใช่ไหม
จ้า
อาท่านผู้ชมเอา ลองเสี่ยงโชคดูนะครับ ศูนย์สองสามงวดงวดงวดนี้ชอบตัวไหน
เมื่อนี้เหรอคะ
ครับผมแม่ค้าชอบตัวไหน
ค้าก็ว่ามีศูนย์อยู่นะ
ศูนย์ เออศูนย์ในช่วงนี้ศูนย์มาตลอดเลยเนาะ อ่ะโอเคนะครับ ถ้าใครมาแวะแวะมาวัดช้างเผือกก็แวะมาอุดหนุนนะครับ นั่งอยู่เนี่ยแหละครับ ตรงหน้าพระใหญ่นี่นะครับ ตรงนี้นี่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 ตรงต้นโพเนี่ย แวะมาช่วยอุดหนุนนะครับ วัดช้างเผือกที่เพชรบูรณ์นะครับ วันนี้ผมก็ รางวัลที่หนึ่งนะครับ ถ้าเจอได้รางวัลที่หนึ่งเดี๋ยวจะมาตามหาแม่ค้านะครับ อืมขอให้ได้รางวัลที่หนึ่งนะครับสาธุใครชอบนะครับ แต่เน้นย้ำเนี่ยตัวเลขมันเป็นเพียงแค่แนวทางนะ ผมก็ไม่รู้หรอกว่าเลขมันออกตัวไหนนะครับ ก็ลองนำไปลุ้นไปเสี่ยงดูนะครับ อันนี้เลขผมจับปิงปองศูนย์สองสาม ขอทุกท่านโชคดีนะครับ